ดีลที่หลายๆคนรอกันทุกเดือนเขารอกัน หกจุดหก เจ็ดจุดเจ็ด
อะไรดอกเบี้ย
วันที่วันที่กับเดือน
แล้วรอทำไมมันมาอยู่แล้ว
แปดจุดแปด เก้าจุดเก้า นี่กำลังจะ เก้าจุดเก้า ไง เป็นการช้อปปิ้งออนไลน์ ซึ่งมีโปรโมชั่นแบบจุใจมาก การช้อปปิ้งออนไลน์เหล่านี้เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่ผู้ประกอบการแพลตฟอร์มได้เนี่ยคือ Data หรือว่าข้อมูลของผู้ใช้บริการ มีตัวเลขสรุปว่าคุณเนี่ยเป็นนักช็อปสายไหน และในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการเติบโตของธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยไปถึงไหนบ้าง โดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ
อืม สาย save สายส่องสายสะดวกและสายล่า
เมื่อคุณเข้าไปซื้อของในแพลตฟอร์มของเขา เขารู้พฤติกรรมของคุณทั้งหมดนั่นเองค่ะ
อืม
มาดูเรื่องเบาๆ วันนี้อยากจะให้คุณสำรวจกันนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะ work from home บ้าง ไม่ได้ไปใช้จ่ายที่ไหนก็กลายเป็นนักช็อปออนไลน์ ทีนี้มาดูค่ะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาต้องบอกจริงๆว่าการเติบโตของแพลตฟอร์มในการซื้อขายของออนไลน์เนี่ยสูงมากพี่โอ
ครับ
ถ้าหากเปรียบเทียบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทียบกับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะมูลค่าการตลาดเนี่ยอยู่ที่ สามแสนล้านบาท หรือว่าเพิ่มขึ้นมาจากปีที่แล้วเนี่ยถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อะไรนะ
แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือต้อง
คุณกำลังบอกว่าปีที่แล้วธุรกิจอีคอมเมิร์ซ
ค่ะ
อยู่ประมาณแสนกว่าล้านเหรอ
สองแสน เออใช่แสนแสนกว่าล้าน ทีนี้โตขึ้นมาเนี่ยในปี หกสาม เทียบกับปี หกสอง สูงขึ้นมาถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อือหือ
แล้วพี่โอลองคิดดูใครยังไม่กระโจนเข้าไปในแพลตฟอร์มแบบนี้ หรือว่าเข้าไปซื้อขายของออนไลน์แบบนี้ จะตกขบวนไหมอ่ะ
ตกตกตกขบวน
เออดูตัวเลขค่ะคุณผู้ชม
ไหนคุณบอกว่านี่ปีหกสอง Lazada มีอ๋อแคมเปญไอ้สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะสองชั่วโมงเขามีรายได้พันล้านเหรอ
ใช่ซื้อขาย
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
แสดงว่าชั่วโมงละห้าร้อยล้านบาทมียอดขาย
ถูกต้อง
อ๋อ
นี่แค่สองชั่วโมงนี่เป็นการแสดงให้คุณผู้ชมเห็นถึงเรื่องการเติบโต นอกจากนี้ก็ยังมีตัวเลขเขาเรียกว่า Fun Fact พี่โอ
อืม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยการส่งของต่างๆเนี่ยนี่เขาก็เก็บข้อมูลมาเขาบอกว่ารู้ไหมคะว่าการส่งของที่เกิดขึ้นในประเทศไทยทั้งหมดตลอดทั้งปีเนี่ยเทียบกับโลกไปบนดวงจันทร์ไปกลับ
อืม
เจ็ดสิบสอง รอบ
อะไรนะ
<laughs> ระยะทางที่ส่งของทั้งหมดเนี่ย
การส่งของจากคำสั่งซื้อเนี่ยนะ
ใน ปีเดียวปี หกสอง ไปกลับระหว่างโลกและดวงจันทร์ถึง
เออ
เจ็ดสิบสอง รอบ คือเป็นการส่งที่มหาศาล
ผมจินตนาการไม่ออกว่าโลกโลกไปดวงจันทร์มันกี่กิโลได้
มันมันเยอะนะพี่โอ เจ็ดสิบสอง รอบอะ
แล้วเราชนะการไปกลับดวงจันทร์อีกเจ็ดสิบสองรอบ
เจ็ดสิบสอง เท่า อืม
ประธานโทษนะผมเข้าใจแล้วที่เขาบอกว่า คนไทยเนี่ยช่างซื้อ
ใช่ทีนี้มาดูหน่อยไหมคะว่า จะซื้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคเนี่ย ตัดสินใจได้อย่างไร
อืม
นี่ทำออกมาได้เนี่ยเป็นเพราะว่าหนึ่งเพราะว่าปัจจุบันนี้เขาใช้เรื่องของ Big Data
ครับ
ง่ายเลยคีย์ข้อมูลออกมาปุ๊บจะรู้เลยว่าใครเป็นนักช็อปสายไหนนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่เอาแบบลดแลกแจกแถมยิ่งซื้อยิ่งคุ้มเป็นนักช็อปขาประจำ
อืม
กลุ่มนี้นะคะพี่โอคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อของออนไลน์อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง ครั้งหนึ่งต้องเข้าไปซื้อหนึ่งครั้ง
<laughs>
มากกว่าครึ่งหนึ่งเขาวางแผนล่วงหน้าอย่างน้อย สองถึงสาม วันแล้วก็ค่อยตัดสินใจ
ผมจินตนาการไม่ออกครับ รับทราบในพฤติกรรมว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซื้อของอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง
เออ
และก่อนที่จะตัดสินใจซื้อพิจารณามา สองสาม วันแล้ว
ใช่
คือเล็งผลแล้วว่าจะซื้อเพราะฉะนั้นใครไปเบรกก็ไม่ได้อีจะซื้อ
ดิฉันเชื่อว่าคนข้างๆพี่โอก็เป็นเออเล็งไว้อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าช็อปแบบสายสาย safe นะคะเอออีกอีกอันหนึ่งก็คือสายช็อปแบบช็อปส่อง
เออ เออนี่เขาเขาเขาสุ่มพฤติกรรมของคนซื้อ
ค่ะ ใช่
หนึ่งคือสาย safe
สาย safe
สองคือสายส่อง
สายส่อง
อ่าสายส่องยังไงครับ
สายส่องเนี่ยก็คือว่ามองหาสินค้าเปรียบเทียบอยู่บ่อยๆคือเปรียบเทียบกันก่อนว่าอันไหนถูกอันไหนแพงพอได้ปุ๊บตัดสินใจซื้อทันทีเขาบอกว่า
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นนักช็อปสายชอบส่องซึ่งมากกว่า
<laughs>
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักช็อปกลุ่มนี้เลือกซื้อสินค้ากว่า สิบ อย่างก่อนที่จะเลือกซื้อ พี่โอลองดูคิดดู แปลกไหมสมัยก่อนเนี่ยเราเปรียบเทียบสินค้าได้ถ้าหากเราไม่ได้ช็อปออนไลน์เนี่ยเราเปรียบเทียบได้ก็สองอย่างถึงสามอย่างมากที่สุดคือสามอย่าง
เออ อืม อืม
เปรียบเทียบเป็นสิบอย่างก่อนจะเลือกซื้อ
อืม
อันนี้ดีนะเป็นผลดีกับผู้บริโภค
พิจารณาจืดชอบชอบส่องเปรียบเทียบ ไม่ได้หลอกฉันหรอกฉันเทียบราคาก่อน
อ่าค่ะแล้วก็
อ่า นะ เอาสายต่อไป
นอกจากนี้ สายต่อไปคือสายช็อปสบายสบายช็อปเพราะความสะดวก
สาย safe ไปแล้วสายส่องไปแล้วสายส่องพิจารณาเปรียบเทียบก่อนสิบตัวอย่างอย่างน้อยแล้วจึงพิจารณาซื้อต่อมาคือสายสบาย
สายความสะดวกค่ะชอบความสะดวกเพราะว่าสินค้ามาส่งที่มาส่งเนี่ยก็คือมีของที่ถูกใจอยู่แล้ว
เออ เออ
เขาบอกว่าซื้อเพราะว่าเขาไม่ต้องเดินทางออกจากบ้าน
อ่า
มาส่งถึงประตูหน้าบ้านแบบนี้
ครับ
มากกว่าครึ่งค่ะของอายุสามสิบห้าปีขึ้นไป
อืม
เขาบอกว่าเป็นคนกลุ่มนี้ ไม่ออกไปไหนสะดวกดี
ชอบสบายชอบสบายอ่าอันนี้คือสามสิบห้าปีขึ้นไปโอเค
ชอบสบายรักสบายใช้ ใช่ใช้ สุดท้ายนะคะเป็น
แล้วเออแล้วคนกลุ่มนี้ซื้ออาทิตย์ละเท่าไหร่ได้
อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งเหมือนกัน
อีกเหมือนกัน อ่าต่อไปสายไหนอีก
นะคะ สายช็อปเซียนล่ารางวัลมองหาความสนุก มีลุ้นรางวัลของสมนาคุณช็อปแบบแอป active แบบว่าโอ้พอช็อปแล้วเดี๋ยวจะมีอันนี้เพิ่มจะอันนั้นเพิ่มให้นะคะ
อืม
หนึ่งในสิบของนักช็อปสายนี้เขาบอกว่าชอบค้นหารางวัลและของสมนาคุณ แทนที่จะเป็นผู้หญิงกลับเป็นผู้ชายค่ะ
อืม
เนี่ย
ล่ารางวัลอ๋อนี่ไอ้นี่ไอ้นี่ชอบลุ้นระทึก
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ชาย ใช่
เป็นผู้ชายแล้วซื้อสินค้ายังไง
ใช่ ซื้อสินค้าก็ซื้อปกตินี่แหละแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะมีการลดจับฉลากนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมให้
แล้วคนเหล่านี้เยอะไหม
เยอะพี่โอ กลุ่มไหนของทั้งหมดเนี่ยเหรอ
ทั้งหมดเนี่ยพวกชอบซอฟช็อปเนี่ย
เยอะก็ในจำนวนทั้งหมดที่เข้าไปในแพลตฟอร์มเนี่ยเขาแยกออกมาเป็นสี่ category แบบนี้
สาย save สายส่อง สายสะดวก และสายล่า ล้วนแล้วแต่ต้องเข้าไปช็อปอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งอ่ะ
ถูกต้องสัปดาห์ละครั้งค่ะ
อ่าอ่ะ
แต่ว่าเวลาไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวเอาไว้ให้คุณผู้ชมเพิ่มเติมละกันเพราะว่านอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการแบ่งแยกนะคะในเรื่องของการช็อปออกไปอีกเป็นหลายๆประเภทนี่ถือว่าเป็นข้อมูล
ครับ
insight ที่เขาได้จาก Big Data เมื่อคุณเข้าไปซื้อของในแพลตฟอร์มของเขาเขารู้พฤติกรรมของคุณทั้งหมดนั่นเองค่ะ
อืม
ให้คุณผู้ชมเพิ่มเติมละกันเพราะว่านอกจากนี้เนี่ยเขายังมีการแบ่งแยกนะคะในเรื่องของการช็อปออกไปอีกเป็นหลายๆประเภทนี่ถือว่าเป็นข้อมูล insight ที่เขาได้จาก Big Data เมื่อคุณเข้าไปซื้อของในแพลตฟอร์มของเขาเขารู้พฤติกรรมของคุณทั้งหมดนั่นเองค่ะ
อืม